สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านสำหรับคลิปนี้ผมก็จะมานำเสนอเกี่ยวกับการแปลงระบบเลขฐาน ซึ่งเป็นระบบของดิจิตอล สำหรับน้องๆที่เคยเรียนในสาขาวิชาไฟฟ้าอิเล็กทรอนิกส์หรือว่าเป็นเทคโนโลยีคอมพิวเตอร์ต่างๆ ก็ คงจะทราบกันดี นะครับว่ามีวิธีในการแปลงเลขฐานเนี่ย มีกระบวนการในการคิดอย่างไรบ้าง ผมก็จะมานำเสนอ การแปลงเลขฐานโดยใช้โปรแกรม Microsoft Excel โดยมีจุดประสงค์ 2 อย่างครับ อย่างแรกก็คือถ้าเป็นนักศึกษาเนี่ยผมขอแนะนำให้ใช้เป็นการตรวจคำตอบก็แล้วกัน ส่วนคนที่ทำงานแล้วก็ใช้งานในด้านของการคิดโปรเจกต์หรือว่าใช้งานต่างๆ ในระบบดิจิตอลเนี่ย ก็สามารถใช้โปรแกรม Microsoft Excel ได้เลย เครื่องมือในการแปลงเลขฐานนะครับ ไม่ใช่มีเฉพาะ Microsoft Excel อย่างเดียว เครื่องคำนวณหรือว่าเครื่องคิดเลขเนี่ยก็สามารถที่จะใช้งานได้ เรามาดูวิธีการกันนะครับ ในการแปลงเลขฐานนะครับก็จะมี b ก็คือ binary ก็คือเป็นเลขฐาน 2 ก็มีแค่ 0 กับ 1 ส่วน d ก็คือ decimal ก็คือเป็นเลขฐาน 10 ก็มี 0 ถึง 9 ทำไมถึงเป็น 10 ตัวก็เป็นเลขโดดนะครับ ก็คือ 0 นับ 0 ไปจนถึง 9 มันก็คือ 10 O หมายถึง octal นะครับ octal ตัวนี้ก็จะเป็นเลขฐาน 8 ก็จะมีแค่ 0 ถึง 7 ส่วน H ก็จะเป็นเลขฐาน 16 ก็จะมี 0 ถึง F และในการแปลงเลขฐานนะครับ ก็จะมีทั้งหมดอยู่ 4 ชุดด้วยกัน ก็จะมี เลขฐาน 2 แปลงเป็นเลขฐานอื่น นะครับ ก็จะเป็นชุดนี้ เลขฐาน 10 แปลงเป็นเลขฐานอื่น ก็ชุดนี้ เลขฐาน 16 แปลงเป็นเลขฐานอื่นก็ชุดนี้ เลขฐาน 8 ก็แปลงเป็นเลขฐานอื่นก็ชุดนี้ ก็รวมแล้วก็เป็น 4 ชุด วิธีการทำนะครับ เมื่อเราสร้างตารางแล้วก็พิมพ์ข้อมูลลงไปเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็เริ่มทำการใส่สูตรได้เลยนะครับ ในช่องของค่าที่ได้ณตำแหน่งเซลล์ B4 ถ้าผมคลิกตำแหน่งเซลล์นี้ ตรงนี้ก็จะปรากฏชื่อตำแหน่งเซลล์ออกมาก็คือ B4 คลิกปุ่มเท่ากับครับ จากนั้นคลิกไปที่ฟังก์ชัน เลือกฟังก์ชันเพิ่มเติมก็จะปรากฏ หน้าต่างแทรกฟังก์ชันออกมา เลือกไปที่ วิศวกรรมศาสตร์นะครับ ก็จะหาข้อมูลได้ง่ายขึ้น เราจะเห็นเลยนะครับว่ามี binary to decimal ผมก็คลิกเลือกได้เลย และกดปุ่มตกลง ก็จะมีหน้าต่าง argument ของฟังก์ชันออกมานะครับ ก็ให้เราเลือกเซลล์ที่เราต้องการจะใส่ค่านั่นเอง ในที่นี้ผมมีช่องใส่ค่าอยู่แล้ว แต่เซลล์ที่ผมจะเลือกก็คือเป็น ตำแหน่ง A4 นะครับ คลิกตำแหน่ง A4 จากนั้นคลิกปุ่มตกลงครับ เราก็จะได้สูตรการแปลงค่าออกมาแล้ว อ้างอิงการแปลงค่าจากตำแหน่ง A4 จากนั้นผมก็จะ Copy ไปยังเซลล์อื่นๆด้วยนะครับนำเมาส์มาชี้ตรงมุมล่างขวามือ ให้เกิดเป็นตัวชี้เมาส์ลักษณะนี้ คลิกเมาส์ซ้ายค้างไว้แล้วก็ลากเลยครับค่าที่ได้เสร็จเรียบร้อยแล้ว ต่อไปในช่อง binary to octal นะครับ ก็คลิกไปที่เซลล์ D4 คลิกปุ่มเท่ากับ แล้วก็เลือกฟังก์ชันได้เลยครับ ฟังก์ชันเพิ่มเติมวิศวกรรมศาสตร์เราเลือกแล้ว ก็เป็น binary to octal ก็คือตัวนี้ คลิกปุ่มตกลง ก็จะมีหน้าต่างถามขึ้นมาว่าจะให้แปลงจากเซลล์ไหน ก็คือเซลล์ที่เราใส่ค่านั่นเอง คลิกที่เซลล์ใส่ค่าบรรทัดเดียวกันนะครับ คลิกปุ่มตกลง เราก็จะได้สูตรออกมาแล้วนะครับ แล้วก็คัดลอกสูตรลงไป ผมจะทำตัวอย่างแค่ชุดเดียวเท่านั้นนะครับ ต่อไปอีกสูตรหนึ่งนะครับ binary to hexadecimal ก็คลิกไปที่ F4 คลิกปุ่มเท่ากับ แล้วก็เลือกฟังก์ชันเลยครับ ก็คือ binary to hexadecimal ตกลง คลิกเซลล์ที่เราต้องการครับ ตัวนี้นะครับ เซลล์ที่ใส่ค่าตกลง จากนั้นก็ Copy สูตรลงมาเลย การแปลงเลขฐานอีก 3 ชุดที่เหลือนะครับ เดี๋ยวผมจะคลิกให้ดูนะครับ คลิกไปที่เซลล์ใดเซลล์หนึ่งก็ได้ กดปุ่มเท่ากับ จากนั้นก็เลือกฟังก์ชันเดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับ เลือกในประเภทวิศวกรรมศาสตร์เนี่ย ในชุดของคำสั่งเนี่ยก็จะไล่ตามอักษร A B C D ในส่วนของหมวด B เนี่ยก็จะมี binary เลือกเอาเลย binary to อะไรนะครับ แล้วก็ B แล้วก็มา D นะครับก็คือชุดนี้นะครับ decimal to binary decimal to hexadecimal decimal to octal H ก็มีนะครับ hexadecimal to binary hexadecimal to decimal hexadecimal to octal เห็นไหมครับ ก็จะมีตามนี้ต่อไปเป็นอักษร O บ้าง ก็จะมีอย่างนี้นะครับ ทั้งหมดก็คือ 4 ชุดด้วยกัน ให้เราเลือกคำสั่งตามนี้นี่แหละครับ คิดว่าคงไม่ยากไป คลิกปุ่มตกลง ก็เป็นอันเสร็จการตั้งค่านะครับ เอาละครับทีนี้ผมก็จะมาป้อนค่าบ้าง binary to decimal ก็คือผมก็ต้องป้อนค่าเป็นตัวเลขฐาน2นะครับ ก็คือ 01 นั่นเอง ดูนะครับ 0 enter ถ้าแปลงเป็นฐาน 10 ก็คือ 0 นั่นเอง 1 enter ค่าฐาน 10 ก็จะเป็น 1 ต่อไปก็ต้องเป็น 10 ใช่ไหมครับ แล้วก็ 11 ถูกไหมครับ ค่าที่แปลงออกมาแล้วก็จะเป็นคำตอบว่าการแปลงเลขฐาน 2 เป็นเลขฐาน 10 เนี่ยจะได้อะไร ก็เราป้อนตามนั้นไป อันนี้เป็นเลข 2 บิตก็เป็นลักษณะนี้นะครับ ต่อไปเลขฐาน 2 ไปเป็นเลขฐาน 8 นะครับ ก็ผมจะใช้เป็น 3 บิตเลยแล้วกันนะครับ ก็คือตัวนี้คลิกไปที่ช่องที่เราป้อนค่านะครับ แล้วก็ป้อนข้อมูลเข้าไป 000 001 010 011 ต่อไปเป็น 100 101 110 111 เห็นไหมครับ ก็กลายเป็น 7 ต่อไปก็จะป้อนข้อมูลเพิ่มเข้าไปนะครับ จาก 111 นะครับ ผมจะป้อนเป็น 1000 1001 1010 1011 1100 1101 1110 1111 ครับ ทีนี้เรามาดูเลขฐาน 8 กันนะครับ เลขฐาน 8 ก็จะมี 0 ถึง 7 จาก 7 แล้วก็ขยับมาเป็น 10 เลยครับ จากนั้นก็จะมาเป็น 1112 ไล่ไปเรื่อยๆจนถึง 17 เมื่อครบ 17 แล้วก็กลายเป็น 20 ครับ เพราะมันสุดอยู่แค่นี้ ส่วนถ้าเป็นเลขฐาน 10 นะครับ ผมจะ Copy ชุดนี้ไปวางนะครับ จะเห็นว่าถ้าเป็นเลขฐาน 10 ก็เหมือนที่เรานับกันอยู่นะครับ ก็คือ 0 ถึง 9 จาก 9 ก็กลายมาเป็น 10 11 ไล่ไปเรื่อยครับ ไปจนถึง 16 17 18 19 20 นี่ก็คือเลขฐาน 10 ส่วนถ้าเป็นเลขฐาน 16 ครับ ผมก็จะ Copy ชุดเดิมไปเลยนะครับ ใส่ค่าลงไปปุ๊บออกมา นี่คือจะเป็นเลขฐาน 16 ก็คือมีตั้งแต่ 0 ถึง F แล้วจาก F มันจะเป็นอะไร ผมก็เอา 111 นะครับ บวกอีก 1 มันก็ได้เป็น 10000 Enter จาก F แล้วก็กลายเป็น 10 ครับ ผมป้อนต่อไปครับ เห็นไหมครับ ก็จะไล่ในลักษณะนี้ไปเรื่อยๆ นี่ก็คือการแปลงเลขฐาน binary หรือเลขฐาน2เนี่ยไปเป็นเลขฐานอื่นๆ ถ้าใครเคยเรียนวิชาที่เกี่ยวข้องกับคอมพิวเตอร์ไฟฟ้าหรือว่าอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยก็จะเข้าใจในส่วนนี้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็จะขอจบเพียงเท่านี้ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ ถ้าสงสัยหรือจะสอบถามในเรื่องที่ผมแนะนำไปก็โพสต์ใน YouTube ได้เลยนะครับ